พาไปที่พัทยากันอีกครั้งหนึ่งแม่พัทยามีแต่เรื่องนะ
ครับ เออ
เบรกแรกก็2เหตุการณ์แล้วเบรกต่อไปก็คุณผู้ชมยังมีอีกนะ
ครับ
อันนี้งานนี้เนี่ยเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันระหว่างการ์ดสถานบันเทิงเขาวางมวยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีภาพให้ดูกันด้วยค่ะภาพและคลิปนี้คุณผู้ชมคะเป็นจังหวะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเดินเข้ามาหากาดของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเหมือนจะเข้าไปเอาเรื่องกาดนะจากนั้นนักท่องเที่ยวก็ผลักอกกาดค่ะแต่กาดสถานบันเทิงหลักดีต้องบอกแบบนี้ตั้งหลักได้ทันก่อนจะสาวหมัดสวนเข้าไปที่ใบหน้าของนักท่องเที่ยวแบบเต็มๆจนสลบเลยนะหัวแตกเลือดไหลนองได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนน Walking Street พัทยาเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยปฐมพยาบาลนะคะคนที่เจ็บก็เป็นชาวต่างชาติชาวอังกฤษอายุ 62 ปีแล้ว เขาเนี่ยได้สติแล้วก็ช่วยกันทำแผลจากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกาดใช่ไหมหลังจากเกิดเหตุก็เดินฝ่าฝูงชนกลับเข้าไปในร้านค่ะ
ครับ ทีนี้มันมีข้อมูลจากพยานแวดล้อมบอกว่านักท่องเที่ยวเดินไปหาเรื่องกาดสถานบันเทิงก่อนหลังจากนั้นก็มีเรื่องกันครับกาดก็ต้องเดินเลี่ยงมาซอยตรงข้ามกันหลังจากนั้นก็ถอดเสื้อกาดออกแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยยังตามมาหาเรื่องก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปจากกล้องวงจรปิดเลยครับคุณผู้ชมสาวหมัดใส่กันแบบนี้แล้วก็มีรายงานบอกว่าตำรวจหน่วยงานหนึ่งพยายามสั่งไม่ให้อาสาสมัครตำรวจส่งข้อมูลหรือภาพให้กับผู้สื่อข่าวครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเข้มงวดเรื่องการสถานบันเทิงทะเลาะกับนักท่องเที่ยวซึ่งช่วงหลังเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากกลัวว่าข่าวนี้จะทำให้ส่งผลกระทบเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็กาดในพื้นที่พัทยา
ค่ะซึ่งเช้าวันนี้นักข่าวของเราเนี่ยก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่โรงพักเมืองพัทยาค่ะก็ทราบว่าทางกาดสถานบันเทิงนะเขาไปแจ้งความไว้แล้วเหมือนกันค่ะโดยแจ้งความว่านักท่องเที่ยวนั่นแหละเป็นฝ่ายเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาก่อนเขาเลยต้องป้องกันตัวค่ะส่วนเรื่องคดีตอนนี้ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครเพราะว่าอยู่ระหว่างการรอนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษรายนี้ออกจากโรงพยาบาลก่อนถึงจะเรียกทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ